ไป พอหัวกระแทกเขายังมึนอยู่เนี่ยแล้วก็
เจ็บ ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวไปกันรถหน่อยรถมาแล้ว รถกู้ภัยเดี๋ยว
ไปครับไปครับเดินไป
กันเลยกันเลยกันเลย
ไปเลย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 
มอไซค์ไปเลยครับมอไซค์ไปเลย โอเค รอก่อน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  ไปเลยครับไปเลย คันไหนชนกันครับ คันนี้เนาะ คันนี้หนุนเจ็บคนไหนบ้าง พี่
ป้ากระแทก
ไหนเอ่ย
นี่
คนเลยเหรอ
เขากระแทกแรงมากแต่
แป๊บนึงนั่งก่อน
เขายังมึนอยู่
พี่นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนย้ายนะ
นี่นะมานั่งหลังรถนี่มานั่งหลังรถผม
นั่งหลังรถก็
ไปนั่งหลังรถแล้ว เนี่ยป้าเขายังมึนอยู่เลย
รู้แล้วรู้แล้ว
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมขอดูคนเจ็บก่อน
โอเค
นั่งก่อนนะ
นั่งเลยครับ
ป้าเป็นไงมั่ง
ไป
อ๋อกระแทกพื้นเนาะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ตอนนี้ป้าปวดตรงไหนไหม
ปวดหัวกับ
ปวดหัวอย่างเดียวเนาะกับก้นโอเคป้ามาคันไหน
มีบัตรมีอะไรไหมครับ
เขามาคันไหน
มากันนู้น
ป้ามีโรคประจำตัวไหม มีโรคประจำตัวอะไรไหม มีอาการเวียนหัวไหม เวียนหัวไหมไม่มีนะแต่ปวดหัวใช่ไหม หัวลงแรงไหม
ดูได้พอแรง
ไม่ได้ใส่หมวกใช่ไหม
ส่วนท้าย
ไม่ติด
ใช่ครับ
ความหน้ามันแปลให้มันเป็น
อยู่มาเลย
เจ็บคนเดียวเหรอพี่
สองคนไอ้คนก็เจ็บหน่อย
กับป้าแมวคาวบอยผมหน่อย
คนนี้เจ็บหน่อยนึง ไอ้คนนึงไม่นะเจ็บนักเรียนเจ็บน้อยเจ็บน้อยหน่อยอ๋อแต่ป้ากลิ้งมาเลยหัวปึ้งไปอยู่พอดีเลย
แพรพาเขา ไป
อ๋อป้าเข้ามากับลุงเนาะ
ป้า
มีบัตรอะไรไหมเอาเรื่องแป๊บนึง ไปเลยครับ
นะครับ
เพิ่มเติมพร้อม3 เสน2001 016ว10ที่เกิดเหตุเพิ่มเติมว0
บ้าน
เฮ้ยสวัสดี
เอ๊ะเป่ายา
ไม่มีแผลเนาะ
ไม่มีแผลแต่ว่ามันปวด
ไม่เป็นไรไปหาหมอตรวจร่างกายนะครับนะว่าเราอายุมากแล้วนะไม่รู้ว่าแขนข้าเป็นยังไงหัวเป็นยังไงผมเห็นนะมันแรกแรงนะ
เออ เออ
ไปหาหมอหมอดูแลให้นะครับ
ป้านั่งหน้าไปกับผมนะ ไปโรงพยาบาลกับผมเอาเอกสารก่อน
นี่เดี๋ยวรถเนี่ยเอาเข้าไปจอดนี้ก่อนก็ได้หรือว่าให้ลุงเขาขี่ไปก็ได้นะ เดี๋ยวเราให้ลุงเขาขี่ไปเราได้ให้น้องขี่
คันนี้กับมอไซค์คันนู้น คนนี้มาคันนี้คนหนึ่งแล้วก็ป้ากับลุงเขามาคันนั้น
แล้วคนนี้เป็นไรไหม
ป้าขี่รถคันไหนอ่ะ หรือป้าเดินข้ามถนน
ไม่ได้ไหม
ป้ามาคันนั้นนี่มากับลุง แล้วก็ชนกับคันนี้
ใครคนขับป้าเหรอ อันนี้ตัวแดงใช่ไหม
ใช่ไหม ป้าเป็นคนขับไหม
ตัวแดงใช่ปะ
ฮะ
อันนี้ตัวแดงใช่ปะ
ดูช่องก่อน
นักศึกษา เขามีประกันด้วยเหรอของมหาลัย ไปเลยไหมไปโรงพยาบาลดีกว่าเพราะอันตราย
ใช้พรบได้ใช่ไหม
ใช่เลยพรบอยู่หน้ารถ ป้ามานั่งหน้ารถ
ป้า
เอกสารอยู่
เดี๋ยวผมขอถ่ายหน่อย
เดี๋ยวให้ผม
โอเค
ไปนะดูจักรยานนะ
ขอบคุณมากเลย ไปนั่งข้างหน้าปะ
เนี่ยไปแล้วคนเอาไปเลยสองเลยเขาไม่ไปเดี๋ยวเขาจะไปเคลียร์สอนอเลย นี่พี่เข้าดีนะพี่ เดี๋ยวเอาเจ็บลงมาก่อน ถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหม
อันนี้มันพี่อันนี้เขตสามเสนหรือบางโพ
บางโพ ไปนู่นป้าไม่เสียตังค์สักบาทเลย
เนี่ย
นี่อยู่นี่แล้ว
รถอีกคันหนึ่งรถ
อีกคันหนึ่งเดี๋ยวกำลังมาเอ้ยไปไหนอ่ะ
อีกคนนึงไปไหน
พี่แต่ถ่ายรูปรถให้ผมก็ได้
พี่เขาบอกให้เอาเอกสารอ่ะพี่คนไหนอ่ะ
เอกสารลงมาแล้ว
บัตรประชาชนเปล่า
เอกสารคนเจ็บอยู่นี่แล้ว บัตรประชาชนเขาส่งมาแล้ว มามีการมึนหัว
ตรงที่ไหนเนี่ย ซอยไหน
เปาโล
จะไปไหน
เปาโลพหลพี่
ไปเลยป่ะออกเลยป่ะ
รถไปไหนไม่รู้อ่ะไอ้รถคนเจ็บอ่ะ
ว่าเขาไปไหนไม่รู้อ่ะแล้วเดี๋ยวมา
กลับไปเอาบัตรหรือเปล่า
ขี้เกียจมา ขี้เกียจแจ้งมา
เออ
มาแบบ ไอ้นี่
ถ่ายรูปรถคันหนึ่งไว้ป่ะ
ดูก่อน ไม่รู้แล้วเขาขับไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
คันนี้
คันนี้ป่ะ
คันนี้
ใช่ใช่
จอดดีๆเดี๋ยวมันลงร่องเปล่า
ทะเบียนไม่มีใช่ไหมเนี่ย
รถเนี่ยเอาเข้าสอนอป่ะหรือจอดไว้นี่
เขาบอกเขาขับได้อยู่อ่ะเขาจะเอากลับ
ในรถจะขับกลับใช่ไหม
ครับผม
โอเค
มีหรือไม่เคลื่อนที่เร็ววาสีใกล้เคียงสะพานลอยข้ามแยกวงสว่างสะพานลอยข้ามแยกวงสว่างที่ทางมุ่งหน้าพระราม 7ตรวจสอบรถยนต์อุบัติเหตุ
แป๊บนึง
เคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่เร็ว เรียกเข้าไป05จากคดีกรุงเทพ คดีกรุงเทพ1742
คดีชิระ80 533
80 533เนี่ย
เพิ่มเติมพร้อมกำลังเลิกวอติกที่เกิดเหตุหน้าแมคโครสามเสน บาดเจ็บหญิงหนึ่งรายจยกับจย3 เสน2001นำ25รพเปาโลพหลโยธินจย นำเข้าสนบางโพเขตรับผิดชอบสนบางโพว8เดี๋ยวในระบบเปลี่ยน
คดีกรุงเทพทราบ